เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าทิ้งหนึ่งนะฮะอันนี้ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะหนึ่งอย่าทิ้งนะฮะอย่าทิ้งวิดีโอสั้นนะฮะคลิปสั้นนะคลิปสั้นคลิป short อะไรหรือว่า โพสต์ชุมชนอย่าลืมนะฮะสองสามอย่างอย่าลืมเด้อนะครับใครที่ทำช่องอยู่อย่าลืมกันแล้วกันเนาะอย่าลืมเด้อนะฮะ ลงไปฮะลงไปนะฮะ อย่างน้อยให้มีงานส่งนะฮะให้มีงานส่งเขา นะฮะ เพราะคนเราเวลาทำงานเวลางานยุ่งก็ยุ่งจริงเวลาเราขึ้นเราเคยขึ้นเวลาไหนแต่เราก็ไม่ได้ขึ้นไงนะแล้วก็2 วันแล้วที่ผมไม่ได้ขึ้นเนาะเราจะจู่เรามาขึ้นอย่างเงี้ยก็ดูแบบ นะฮะ มันก็ดูเหมือนว่าเราเบียดเบียนเบียดเบียนเวลาพี่ๆนะฮะเบียดเบียนเวลาพี่ๆไปนะครับก็เลยทำให้เราแบบ คิดมาก คิดมากเหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่พูดถึงอ่ะฮะแต่พูดถึงเราจะขึ้นเวลาไหนก็ได้ใช่ป่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้อง รักษาเวลาของเราไงนะฮะเราต้องรักษาเวลาของเรานะฮะเวลาเราขึ้นไลฟ์เวลาไหนเราต้องรักษาเวลาของเรา นะฮะเราไม่ใช่ว่าจะขึ้นเวลาไหนอยากจะขึ้นเวลาไหนก็ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องขึ้นตามเวลาของเรานะครับ คือความรับผิดชอบของเราในจุดนั้นเนาะนะในความรับผิดชอบของเรานะครับ แต่ที่ผมขึ้นเวลานี่คือว่า ผมไม่ได้ขึ้นมา2 วันแล้วไงนะฮะ ก็เลยต้องขึ้นขอขึ้นหน่อยนั่นแหละนะฮะ อย่าว่ากันเด้อนะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะได้ขึ้นพรุ่งนี้จะได้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่รู้อีกแหละนะฮะ นะครับ เพราะพรุ่งนี้ไม่รู้จะมืดอีกบ่ถ้าลองมืดอีกก็คงไม่ได้ขึ้นอีกแหละนะแต่จะมาขึ้นอีกเวลานี้ก็เดี๋ยว ก็ต้องมาขึ้นแบบนี้อีกนะฮะ มันก็เลยแบบ ไปเบียดเบียนเวลาพี่ๆเขานะคือสิ่งนั้นเราไม่ชอบไปเบียดเบียนเวลาของใครเขาไง นะรู้ว่าทุกคนต้องขึ้นทุกคนต้องรักษาเวลาเนาะ รู้แล้วว่า รู้แล้วล่ะว่าใครเปิดช่องจะขึ้นเวลาไหนก็ได้จริงครับแต่ถึงจะว่าเราถ้าการที่เรารักษาเวลาของเราไว้มันก็ดีเหมือนกันนั่นแหละเนาะ คือความรับผิดชอบของเราเนาะเป็นความรับผิดชอบเป็นความรับผิดชอบจ้ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ทุกท่านจ้ะ ขอบคุณวรรณภานะฮะขอบคุณ AK นะฮะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากครับนะฮะ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยหนึ่งไปยืมเขามาด้วยเนี่ย เนี่ยไปยืมเขามาเนี่ยไปยืมไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวมันหมุนไอ้ตัวมันหมุนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกไฟใช่ปะ ไฟเขาเรียกไฟอะไรนะไฟกลมๆนี่แหละไปยืมเขามาด้วยดิ <laughs> ไหลเอาเปล่าไฟแสงสว่างไม่พอนะฮะแสงสว่างไม่พอนะฮะ แสงสว่างไม่พอเราก็ต้องไปยืมเข้ามาหน่อยนึงเอามันมีแสงสีสักหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นแหละ เนาะ <coughs> พอยืมเข้ามาเสร็จปั๊บเอาเรามาติดดูอ่ะมันก็โอเคเนาะนะโอเคเนาะอะไรประมาณนั้นแหละเนาะ แต่ก็คงตาลายนิดนึงอ่ะนะตาลายไม่ใช่ก็ตาลายไม่ใช่พี่ๆหรอกนะฮะน้องผมนี่แหละตาลายนะผมเนี่ยตัวผมเนี่ยตาลายนะฮะตาลาย <laughs> นะฮะพี่ๆไปตาลายหรอกคนจะตาลายคือผมนี่แหละ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จริงเลยเชียว เป็นซะอย่างนี้แหละ นะ จะพา จะไปถ่ายเก็บผักเก็บหญ้าก็ยังก็ไม่ทันแล้วล่ะนะฮะไม่ทันแล้วนะเพราะวันมืดเนาะ